สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว บัดนี้สิย่างข้ามไปข้างบ้านจารย์หลอย พี่น้องเพิ่นทักมาหา เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งบ้านหลังนี้ บ้านหลังเฮ็ดใหม่ เพิ่นว่ารีวิวให้เบิ่งเด้อจารย์หลอยว่างๆ ว่าซั่น พอดีได้เวลาว่างแล้วบัดนี้ ไป สิพาไปรีวิว พาไปเบิ่งเฮือนหลังนี้ พี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดแล้ว ก็บ่ทันแล้วดอก หมายถึงว่าเพิ่นเฮ็ดโครงสร้างเฮ็ดหยังแล้วบ่ได้ละ สิพาไปรีวิว รีวิวบ้านหลังใหม่ข้างบ้านจารย์หลอย นี่ๆ พอดีมีพี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นทักมาหามื้อนั้น เพิ่นว่าเพิ่นเห็นจารย์หลอยถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่า อู้ รีวิวให้เบิ่งแหน่ บ้านหลังนี้คืองามแท้ เพิ่นว่า นะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง มา พาเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นี่ครับ บ้านหลังใหม่ครับ <coughs> ครับพี่น้องครับ บ้านหลังนี้ล่ะ อยู่ข้างบ้านจารย์หลอยนี่ล่ะพี่น้อง มา เดี๋ยวพามารีวิว ได้ยินแต่เปิดเพลงออมๆ อยู่ ผู้ใดเนาะ เจ้าของเพิ่นอยู่ พ่อใหญ่แอ <laughs> เทิงเป็นช่าง เทิงเป็นเจ้าของเฮือนพร้อม เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเฮือนให้ลูกชายลาว ใส่ละคน พุ้นน่ะ ได้ยินแต่เสียงเพลงออมๆ คืออารมณ์ดีแท้เนาะ คืออารมณ์ดีแท้ ได้ยินแต่เสียงเพลงออมๆ อยู่พุ้นน่ะ นี่ครับ หน้าบ้านเพิ่นพี่น้อง นี่หน้าบ้านนะครับ เพิ่นเฮ็ดกำแพงกำหยังอย่างดีพุ้นเด้นะครับ ไป เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งทางหน้าก่อน ก็มาเล่นนำลาวก่อน อยู่ใกล้ๆ กันนะ บ่ค่อยได้มาเล่นนำเพิ่นปานใด เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่เฮือนเพิ่นนี่ล่ะ นี่ ได้ยินแต่เสียงเพลงออมๆ คือสิแม่นได้ยินเสียงจารย์หลอยละปิดเพลงละพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเฮือนนำซะเด้ ไสล่ะ พ่อใหญ่แออยู่ไสล่ะ โอ้ คือนอนสะเวินแท้ ป๊าดโธ่ หม่องนอนเพิ่น ให้เข้ามาเบิ่งเฮือนนำแหน่มื้อนี้พี่น้อง มื้อนั้นข้อยถ่ายคลิปลง พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น บ่แม่นหยังเด้ เฮือนหลังนี้พี่น้องนี่ ลาวเฮ็ดผู้เดียวลาว บ่มีช่างมาเฮ็ดนำเลย ดึกผู้เดียวเลย โอ้ย จั่งใด๋มาเก่งคักเก่งแน่เลย กะว่าบ่ฟ้าว เฮ็ดไปเรื่อยๆ ว่าซั่นเถาะ แล้วไป แล้วไปทีละอย่างทีละอย่างไป ยังว่าสุดยอดเลย ตะกี้เฮ็ดอยู่ไส กรุงเทพฯ บ่ ซุมื้อนี้เลยมาอยู่บ้านเฮา เป็นช่างประจำ ประจำลูกประจำเต้าไปเลยซุมื้อนี้
โรงพยาบาล
ครับ ครับ สไตล์ลาวออกเพื่อชีวิตจักหน่อยได้อพี่น้อง พ่อใหญ่แอ พ่อใหญ่แอชื่อลาวนะครับ ช่างประจำหมู่บ้าน เทื่อลางคนเพิ่นอยากจ้างไปเฮ็ดเด้ ไปได้บ่ มีลูกทีมลูกน้องบ่
ลูกทีม
เอาบ้านประมาณส่ำนี่ล่ะ คันส่ำนี่ก็ราคาเท่าใดล่ะ รับกันนี่ เบิดหลังนี่ ตั้งแต่บ่ทันได้ก่อจนแล้วบัดนี้ เอา ราคาช่างมันสิเท่าใดเจ้าว่า
ราคาช่างบ่ทันถือ แล้วแต่แปลนบ้าน
แล้วแต่แปลนบ้าน คืออันนี้แปลนนี่เจ้าเฮ็ดเองแม่นบ่นี่
เฮ็ดเอง
แปลนนี่เฮ็ดเอง คือว่าลิขสิทธิ์ของเจ้าของเลย
แม่น
บ้า คือเข้าท่าเด้อ ผมเบิ่งก่อนเด้อ พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน ครับ ครับ <coughs> เสียงลาวค่อยแหน่เด้อพี่น้อง ลาวนอนเขาก็ตื่น จักห้องก่อเฮือพ่อ
สองห้องนอน ห้องพระหนึ่ง
สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง อันนี้ห้องโถงเนาะนี่เนาะ เอ้า ติดไฟแล้วตัวนั้น
ติดแล้ว
อันนี้ห้องโถง
ห้องพระหนึ่ง
ห้องพระหนึ่ง
ที่ห้องพระ
ห้องน้ำดิ
พู้นห้องน้ำทั้งพู้น
ห้องน้ำจักห้อง ห้องหนึ่ง สองห้องนอน หนึ่งห้องพระ นี่บ่ ห้องพระอยู่กลางนี่บ่ โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้ห้องนอนนี่เนาะ ใส่ประตูไปนี่เด้อ เด้อ นี่ห้องนี่ โอ้ ยังทันได้ใส่ประตู อันนี้ห้องนอนได้นี่ มีหน้าต่าง มี อันนี้ซุมนี่สิแม่นกระจกเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่กระจกนี่ตัวนี้ เออ อันนี้ระเบียงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้ระเบียง แต่ระเบียงทางนอกมันซะ หน้าเฮือน
โอ้ย บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว มันก็เลยบ่ทันเห็นรูปเนาะ
ติดกระจกเรียบร้อย บ่ทันเก็บงาน
อีกโดนอยู่ดอกเบิ่งทรง ประมาณหลายเดือนอยู่ เพราะว่าเราบ่ฟ้าวเลย เราก็เฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย เฮ็ดเองเบิดเลยพี่น้องนี่ สุดยอดว่าความเก่งของเราแน่นอนอีหลีนี่ สมเราเป็นช่าง คันแม่นข่อยแล้วแหละ <laughs> อันนี้เราเฮ็ดไปเรื่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ นี่ คือจั่งอิฐจั่งซี้ เห็นบ่นี่ มาต่อกันทีละเล็กทีละน้อย ปูกระเบื้องก็ปูเอง ทาสีก็ทาเอง จักหน่อยกระจกก็สิติดเองแม่นบ่พ่อใหญ่อะ โอ้ย เฮ็ดเองเบิดซุแนวเลย บ่ต้องจ้างผู้อื่นเลย โอ้โก้ขนาด อันนี้เฮือนลูกชายแม่นบ่
สาว
ลูกสาว โอ้ ตัวนั้นเฮือนลูกชาย ตัวอยู่เทิงนั่น
แม่น
โอ้ เพิ่นมีลูกชายกับลูกสาว แต่ว่าหลังอยู่เทิงเฮ็ดแล้วแล้ว จารย์ลอยบ่เคยได้ไปถ่ายเบิ่งดอก หลังอยู่เทิงมันไกลเติบอยู่ แต่ว่าหลังนี้เป็นของลูกสาวเพิ่น พอดีเพิ่นมาซื้อดินอยู่ข้างเฮือนจารย์ลอย เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ลูกเพิ่น อันนี้เป็นระเบียงนั่งเล่นนะครับ พู้น อันนี้เป็นห้องนอนห้องนี้ อันนี้ระเบียงด้านหน้า คันสิเว้าตามหลักนี่ก็เบิดหลายเติบอยู่เด้นี่ หลักล้านอยู่บ่พ่อ
ถ้ารวมกระจกเรียบร้อยมันก็สิเป็นล้าน
เป็นล้านเนาะ แต่ว่าในค่าซ่างบ่ได้รวมเด้นี่
แม่น
อันนี้คือบ่ได้รวมค่าซ่าง ล้านกว่าๆ นี่บ่รวมค่าซ่าง เพราะว่าเฮ็ดเอง อันนี้ห้องโถงใหญ่ อันนี้ห้องนอน ห้องนอนหนึ่ง อันนี้ห้องพระนะครับ ในห้องพระเพิ่นว่า มีห้องพระพร้อมได้ เราเฮ็ดให้ลูกเรา แล้วก็ห้องนอนสอง นี่ห้องนอนสอง ห้องนอนสองตัวนี้มีแต่หน้าต่าง ทางนี้ทางหลังเป็นทึบเลยนะครับ มีโคมไฟหลอดไฟเหมือนกันเลย หลอดไฟเดียวกันเลย เดินไฟเดินหยังเบิดแหละเนาะ ยามมื้อคืนไต้ไฟงามๆ เลยเฮือนเรา อันนี้เป็นห้องครัว โอ้ย ห้องครัวจะได้มาใหญ่แต่บัดนี่ หลอดไฟกับหลอดเดียวกันพร้อม ใส่เซตเดียวกันเลย ห้องครัวมีซิงค์ล้างถ้วยล้างจานนะครับ มีตู้มีหยังครบเด้ เนี่ย โอ้ เราเปิดห้องน้ำให้เบิ่งแล้วพี่น้อง อันนี้ห้องน้ำ อันห้องน้ำข้างนอกก็มีบ่หั่น
แม่น
หนึ่ง สอง สองห้อง ป๊าดเถอะ นี่ทางนี้เราเปิดให้แล้ว อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำอย่างหรูเลย มีฝักบัวพร้อม พุ้นน่ะ ป๊าด เครื่องมือเราไว้นี่ <laughs> ปิดไว้ เพราะยันเครื่องมือเจ้าเสีย <laughs> ต้องล็อกไว้อย่างดีเลยเครื่องมือเรา อันนี้จะเป็นข้างหลังบ้านนะครับ หลังบ้านสิเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ หลังบ้านสิมีห้องน้ำสองห้อง เป็นทางนอก แล้วก็มีหม่องล้างถ้วยล้างจานอีกต่างหาก อันนี้ใส่หลังคาบ่พ่อหม่องนี่ หรือปล่อยโล่งเลย ปล่อยโล่งเลยเนาะ โอ้ แดดเลย นี่ปล่อยโล่งเลย แต่ว่าทางในบ้านนี่คือนี่ประตูนี่ล็อกนี่ อันนี้ก็ใส่กระจกอีก หนึ่ง สอง กระจก อันนี้ประตู นี่ก็กระจก อันนี้ก็ประตู กระจก กระจก โอ้ หลายหม่องครับ
20 ช่อง
กระจกนะบ่ แม่น เออ แต่กระจกก็ 20 ช่องแล้ว
คลิปเนี่ย
เฮ็ดคลิปเนี่ยประมาณ 8 นาที 8 นาที พี่น้องเพิ่นน่ะเฮ็ด ให้เฮ็ดให้คลิปให้ลงรีวิวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น เพิ่นอยากเบิ่งอันรูปทรงเฮือน แต่ว่าคันอยากให้ไปเฮ็ดให้ก็บอกจารย์หลอยเด้อ เดี๋ยวสิบอกช่างเพิ่น ช่างบอกพ่อใหญ่แอเพิ่นไปเฮ็ดให้นะครับ เพิ่นมีลูกน้องลูกทีมเพิ่นอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวนี่ เพิ่นบ่ลูกน้องมาเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ไปเฮ็ดไปจนมันแล้วเพิ่นว่า มันเล่นหัวแล้วเฮ็ดเป็นอีหลีอีหลอเพิ่นเด้พี่น้องนี่ เฮ็ดเฮือนให้ลูกลาว โอ้ พื้นที่ก็กว้าง เฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดผู้เดียว อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่นี่ มื้อใดก็ดี จารย์หลอยกลับมาตั้งแต่ขอนแก่น กลับมาแต่สารคามก็เห็นลาวเฮ็ดอยู่นี่แหละ อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ผู้เดียวลาวนะครับ บ่ได้จ้างผู้ใดเลย ยังว่าดีคัก ฟืนไฟลาวก็ต่อเข้ามาเองเลยนะครับ จักหน่อยก็กำแพงในบาดนี้เนาะพ่อ เฮ็ดเฮือนแล้วก็กำแพงต่อ เออ
กำแพงแล้ว
กำแพงแล้วมันจะได้ขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนใหม่ อีกประมาณพุ้นละ ปีหน้าปีในพุ้นละติ เบิ่งทรง ปี เขาบ่ฟ้าวว่าซั่นละว่า ลูกลาวบ่ฟ้าว
เฮ็ดแล้วมีผู้อยู่
เฮ็ดแล้วเขาก็เฮ็ดงานกรุงเทพฯคือเก่า เขาบ่โง่มา
แม่น ยามใดเขาสิมา
เออ พุ้นละยามเขาเกิดพ่อพุ้นละ คือจั่งหลังนี่แหละนี่ ของลูกสาวพ่อใหญ่แอดนี่คือกันนี่ ใครอยู่ในใครอยู่ แต่ว่าเฮือนหลังนี่แม่ลาวอยู่อยู่ เนี่ยหลังเขียวนี่ คนก็อยู่กรุงเทพฯคือกัน ซุมื้อนี้นิยมเฮ็ดเฮือนไว้บ้าน แล้วก็คนก็อยู่กรุงเทพฯ จักสิมายามใด พุ้นละลูกเต้าเขาใหญ่พุ้นละว่าติ <laughs> เอ้า โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดคำ ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งรีวิวบ้าน อยู่ข้างบ้านจารย์หลอยนะครับ บางทีล่ะ คนละเรื่องเลย เฮือนจารย์หลอยคือจั่งกุฏินี่เด้อ มาเบิ่งเฮือนเพิ่นบัดนี้ หน้ามือเป็นหลังมือเลย <laughs> คันต้องการช่างอยากได้ประมาณนี้ งบประมาณ นี่เฉพาะบ้านหลังนี้ประมาณล้านหนึ่ง ล้านกว่าอยู่ดอก รวมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ค่าช่างก็จั่งว่ากันเนาะพ่อเนาะ แต่มีคนอยากเฮ็ดว่า เหมาได้จ้างได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา รีวิวให้ดูตามคำเรียกร้องแฟนคลับ FC นะครับ บ้านหลังใหม่แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังอีกหลายอย่างอยู่ ประมาณล้านกว่านี่แหละเพิ่นว่า อ้าว โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ไป บ๊ายบาย